ปั้นเข้าดีๆแน่นๆแล้วก็ จำเข้าไป
Ooh la la.
วันนี้แม่เพ้นจะแกงหยวกกล้วยใส่ไก่เฮามาดูวัตถุดิบกันว่าใส่อย่างกันพ่อง มีไก่แล้วก็เครื่องในไก่ แล้วก็พริกแกงกาแม่หลวงนี้แล้วก็หากหอมป้อมหากผักชีนะเจ้ามีห้าซับกะปิขิงต้นหอมกับหอมป้อมลืมมาได้ตัวนี้งุ่นเส้นเนาะที่สำคัญหยวกกล้วยนั่นเอง ขั้นตอนแรกเฮาก็นี่เลยเจ้าเฮามีพริกแกงแม่หลวงนี้แล้วเนาะแต่ว่าเฮาจะเพิ่มเติมโดยการใจตัวนี้เพื่อเพิ่มความหอมลงคือหากหอมป้อมนะเจ้าและเฮาก็ตำตำให้ละเอียดก่อน ความหอมจะออกมานะเจ้า เสร็จแล้วพอได้ตีเนาะเฮาก็เอาคลุกเข้าด้วยน้ำพริกของแม่หลวงนี้แหมกำหนึ่งเนาะอันนี้พริกแกงแม่หลวงนี้สำเร็จรูปละเฮาใส่ได้เลยแล้วก็ตำนัวด้วยกันนี่เจ้าชุนอะชุนอันด้วยกันนี่ อ่า วันนี้เขาแกงหม้อใหญ่ แกงหม้อหลวงเฮาจะเตรียม อันนี้ใส่แหมน้อยหนึ่งก็คือห้ากับกะปินะเจ้าเนาะจะมีกะปิ เฮาต้องใส่เพิ่มนะเจ้าเนาะเพราะว่าเขาแกงหม้อใหญ่อะละเหมือนกันนะเจ้าเพื่อความเข้มข้นนะเจ้าเนาะอ่าใส่ห้ากับกะปิลงไปแล้วก็ตำเข้าไปด้วยกันนี่ ห้าสุดท้ายเนาะเดี๋ยวจะสะเด็นใส่ตาเฮาเนาะ
Okay.
เสร็จแล้วก็เตรียมห้าลงไป แล้วก็ไอ้เจ้า ตอนนี้เราเตรียมขิงไว้นะเจ้าก่อนที่เราจะปดหม้อแกงสุดท้ายเลยเราจะต้องซอยขิงแล้วก็ตำขิงแบบหยาบๆเหี่ยก่อนนะเจ้าเนาะตอนนี้แม่เพ็ญขอ ขอจัดการขิงตัวนี้ก่อน เอาหมกมาให้มาดีนะเจ้าเนาะติดผ่องมาติดหลายนะเจ้า อืมเพื่อความหอมเนาะบางคนเปิดกระใส่นะเจ้าแต่แต่แต่แล้วแกงหยวกเนี่ย สุดท้ายแล้วเพิ่มความความเข้มข้นความแบบ ร้อนชาเนาะ ของของของแกงหยวกในการซดน้ำมันนะเจ้าเขาต้องตำ เอ่อตัวเนี้ยขิงเนี่ยเจ้า ใส่สุดท้ายก่อนที่จะปดหม้อแกงเนาะแล้วเขาก็ตำตำหยาบเนอะตำหยาบบ่ต้องเอาแหลวเละแต่ใด มาพร้อมตั้งกระทะเจ้า อ่ะเอาน้ำมันเข้าใส่พอดีบ่ต้องนักนะเจ้ามันจะหยึงมันจะยึกเนาะ อ่ะยาอีเห็นหน่อยหนึ่ง กันไก่มันติดกระทะเฮา เอาพริกแกงที่เฮาตำละไว้นะเจ้าใส่ลงไป แล้วกำเดียวถ้ามันกลิ่นมันหอมขึ้นมาละ ตั้งเฮาดังเฮาละ เริ่มแสบอ่อยๆละเฮาก็จะเอาไก่ที่เฮาซับไว้ตะกี้นี่ลงนะเจ้า อ้าวลงละเลย ลงก้นด้วยกันนี่นะเจ้า อ่ะคนเข้าไป อ่า คนให้มันไก่มันหดซะหน่อยเนาะ นี่อย่างต้องเนี่ยจะอี้มันจะจ่วยบ่ฮื้อมันคาวตัวเองนะเจ้าเนาะ อ่ะมาเดี๋ยวนี้เฮาได้กินมาแล้วเนาะจามกันจิ้วชิวอีนะเจ้าเนาะ เฮาก็เอาน้ำซุปมาใส่ <coughs> เอาน้ำซุปใส่หยอดลงไปในนี้ชัว อ้าวยก เฮาก็ยก หม้อแกงนี่ตั้ง รอให้มันเดือดกำหนึ่งเนาะ เฮาปิดฝาไว้ฝาหม้อเฮานี่เออเฮาล่ามันเดือดสักกำแล้วเฮาก็ ก็เอาหยวกใส่เนาะ มามาพอโอ้ เดือดจะลั่นจะลั่นอย่างนี้แล้วเฮาก็เอา นี่ เอาหยวกใส่เลยเจ้า นี่ นี่ เสร็จแล้วก็กวน ให้มันจมน้ำนี่อ่า กวนเข้าไป อ่าเฮาใส่หยวกกล้วยไปแล้วนะเจ้าเฮาก็กลนให้มันให้มันจมน้ำหมดเลยนะเจ้าเนาะกลนกลนเนาะพอดีพอดีแล้วเฮาก็เอาอันเนี้ยฝาหม้อปิดไปอย่างเก่า รอให้มันเดือดเนาะรอให้มันสุกเสร็จแล้วเฮามันเปิดฝาแล้วก็มันกลนมัน แล้วก็ปิดฝา แล้วเฮามาแย้งพอมันกำหนึ่งว่าถ้ามันสลบสไลมันหยอบมันมันหดลงเนาะยุบพอแล้วมันนวลนุกนุกเนี่ย ใจใดเฮาก็เอาขิงใส่ อ่ามาเดี๋ยวนี้นะหยวกกล้วยมันสลบสไลเนี่ยนะเดี๋ยวเนี่ยมันหยอบแหยบอย่างอีละเจ้านวลนุกนุกอ่อนอย่างอีละนะ ได้ตีละสุกเรียบร้อยแล้วพร้อมกินแต่เฮาจะต้องใส่ ตัวท้ายนี่คือ ตัวนี้เป็นห้องว่าขิงที่เฮาตำหยาบตะเกียเนาะใส่ลงไปเลยเพิ่มความหอมนะเจ้าแล้วก็เพิ่มความฮ้อนแรงเนาะเจ้าเนาะอ่า อ่าเสร็จแล้วเฮาก็ใส่ตัวนี้ลงไป บนห้องอ่ะ บางคนห้องเส้นฮ้อนงุ่น แต่แม่เพ้นจะบ่ใส่นักหนามันจะดูดน้ำไปบ่ได้จ้ำน้ำมาบ่ได้หีบน้ำมาเฮาใส่แต่อีกระป๋อ แล้วเฮาก็กวน อ้าวสุกแล้วเด้ออ้าวปด อ่ามาวางข้างนี้เสร็จแล้วเฮาก็มาอุยนะเจ้า หอมป้อม กับต้นหอมที่เฮา ซอยละไว้นี่อ่ะประมาณนี้พอแล้วนะเจ้า จับเวลาที่เขาจะมาจิ้มกันละหนอว่าเป็นยังไงขั้นตอนสุดท้ายมาพอกัน ล้ำมาล้ำหนอหมูเฮานี่ปั้นเข้าดีๆแน่นๆแล้วก็ จำเข้าไป
Ooh la la.
อืม มะ พอดีอะ ไข่จีมักเค็มมักหนัวแล้วนี่นะ กระซวกน้ำปลาลงไปแห่น้อยแต่แม่เพนว่า พอดีอะจับละ อืม ลำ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 